กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านตีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดเนี่ยผมก็เข้ามาดูนะครับผมก็จะมีโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งโค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับ เราใครที่มองไม่เห็นนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะทุกคน เรียบร้อยทุกคนสำเร็จนะครับทุกคนพี่ก็เติมได้แล้วนะครับทุกคนก็นี่ครับทุกคน พี่ก็ได้ให้เลยนะครับทุกคน ก็น้องๆที่เอาไปใส่กันนะผมมันอาจจะไม่ได้เท่ากันก็ได้นะทุกคนก็แล้วแต่นะครับทุกคน ก็ มาเดี๋ยววันนี้เราไปดูนะผมพี่จะพาไปดูเป็นพิกะแนะนำนะครับทุกคนก็จะเป็น อะไรบ้างนะผม เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นหัวค้างคาวแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าหัวค้างคาวมันยังไม่กลับมาเลยนะทุกคนไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะทุกคนในนี้ ไปทุกคนนี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็ กดตรงสีดำๆได้เลยนะทุกคนกดตรงสีดำๆตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างไปครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็น หัวคาวนะครับผม ID มีหัวคาวนะครับมี ไพ่ปากหัวคาวมีตาบูย่านะครับทุกคนมีหมัดนะหมัดเลเวล5นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก็จะมีเสื้อเป็นเสื้อมินาโตะครับกางเกง จะเป็นกางเกงเหมือนกางเกงไฮไลท์นะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับผมนี่ มีฟาร์มาร์อัพเลเวล7ครับ1กระบอก นะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้ซองควงนะอัพเลเวล7นะครับอีก1กระบอกครับผม แล้วก็มีท่าทางของนารุโตะนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นหมัดเลเวล5นะครับผมท่าของหมัดนะครับนี่ โคตรตึงครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับพิกัดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนเจอกันครับ